กระป๋องนี้เป็นมะละกอสุกนะคะ จะเอาไปให้แพะกินค่ะ มะละกอสุกค่ะ ต้นมีเยอะเลย โอ้ยกระโดดกัน
หลักการทำงานนะต้องทำบ่อยๆบางทีก็ไม่ต้องไปลงแรงลงอะไรมาก แต่ต้องทำบ่อยๆบางทีทิ้งไม่นานลงแรงจน จนเมื่อยจนล้าจนหมดแรงแต่ได้ผลนิดเดียว แต่ทำน้อยๆทำทุกวัน อย่างนี้เกษียณมาแล้วเนี่ยทำงานวันละสองชั่วโมง แล้วงานก็จะได้ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าว่า อีก ห้ามีเจ็ดวันเนี่ยทำสองวันอีกห้าวันไปโน่นไปนี่ งานก็จะสะสม ซึ่งผลจะได้ไม่ดี แต่เราทำเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ ไม่เปลืองแรง แล้วก็สนุกด้วยมีเวลาทำ นู่นทำนี่ เหมือนสมัยตอนเด็กๆที่เราเรียนเมื่อ ห้าสิบปีที่แล้ว ครูก็จะบอกว่าท่านจะบอกว่า อย่าทำให้ดินพอกหางหมู ทำการบ้านนะ ทำวันเดียวก็ทำให้เสร็จ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ทำเรื่อยๆเก็บกองไว้แล้วก็มาตัก ไม่ต้องไปจ้างคนมาระดมคน ทำเรื่อยๆทุกวันมันก็ดีครับ
อันนี้เป็นฟาง
ฟางไม่เคยกินอ่ะ
ไม่ค่อยกินฟาง
แทบไม่กินอ่ะไม่เคยกิน
แพะไม่ค่อยกินฟางเนาะ
แทบไม่กินเลย มันไม่เคยกิน บางฟาร์มเขาก็เลี้ยงด้วยฟางนะ
อืม
ฟาร์มเรามัน
คือบาง บางฟาร์มแพะก็กินฟาง ก็กินฟางนะคะ แต่ว่า เอ่อ แพะที่บ้านเนี่ยไม่กินฟางค่ะ กินก็น้อยมาก ส่วนใหญ่จะชอบกินกระถิน จะชอบกินกระถินค่ะ
ให้เลือกของดีมากกว่า
อืม อ่า ที่ ที่แพะกำลังกินเนี่ยนะคะ เป็น เป็นข้าวโพดหมักค่ะ ถุงละ สี่สิบเจ็ด บาท ไหนดูขนาดถุงหน่อยคะ ไหนถุงที่พี่ถือเนี่ยเนาะ ถุงละเนี่ยค่ะ ถุงปุ๋ยเนี่ย ถุงละ สี่สิบเจ็ด บาท ถุงหนึ่งก็กินได้ สองวัน แพะ สิบเจ็ด ตัวค่ะ คือไม่ใช่ อ่า ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ปนกันนะคะ ที่ให้กินตรงนี้ไม่ใช่ว่าเป็นอาหารหลักนะคะ เป็นอาหารเสริม จริงๆแพะจะชอบกินใบกระถินมากที่สุดเลย <coughs> ใบกระถินแพะก็กิน แล้วก็ ใบตองก็กิน ใบมะม่วงก็กิน อ่า ใบ ตะขบก็กิน กินหลายอย่างนะคะ อ่า ใบ ใบต้นจันทร์ ต้นจันทร์ที่บ้านปลูกต้นจันทร์ด้วยแพะก็กิน กินใบไม้หลายอย่าง แต่ชอบที่สุดคือใบกระถิน ทีนี้ช่วงนี้เป็นช่วงฤดู เข้าฤดูแล้งแล้วนะคะ เอ่อ กระถินนะ ใบกระถินหายากมาก ก็เลยต้องมีอาหารเสริมค่ะ เนี่ย อาหารเสริม จะเป็นข้าวโพดหมักนะคะ แพะบางตัวก็กินบางตัวก็ไม่กิน แต่ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็กินค่ะ บางทีเราก็ เอ่อ มี มีรำ มีหัวอาหารมาเสริมเหมือนกันนะคะ อ่า กระถินเนี่ย ถ้า ถ้ากินกระถินยอด หมายถึงยอดอ่อนกระถินมากเกินก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้แพะขี้ไหล ขี้เหลวอะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้ อ่า ธาตุอาหารสารอาหารไม่ครบนะคะ เราก็ต้องมีอาหารอย่างอื่นเสริมด้วยค่ะ นี่ตัวเล็กตัวนี้เพิ่งจะเกิดได้ประมาณสามอาทิตย์ สามอาทิตย์นี่ตัวใหญ่แล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อ คือเกิดหลังปีใหม่นะคะ ปีใหม่แล้วถึงเกิดนะคะ สามอาทิตย์นี่แข็งแรงมากเลยคล่องแคล่วว่องไว ดูสิเนี่ย โครงสร้างดีกล้ามเนื้อดี ตัวนี้เป็นอะไร ตัวผู้ เอ่อ ฟาร์ม ฟาร์มบ้านเราเนี่ยนะ เป็นฟาร์มแพะ อยู่ใน ติ๊กต็อก ลูกสาวจะชอบลงคุณอ้อฟาร์มแพะนะคะ เป็น เป็นฟาร์มแพะเล็กๆค่ะ อ่า ตอนนี้มีแพะอยู่ สิบเจ็ด ตัวนะคะ ทั้งลูกทั้งแม่ อ่า ตัวผู้ ตัวผู้นี่ นี่ตัวนี้ตัวเป็นตัวผู้ แต่ตัวใหญ่ตัวผู้ไม่มี อ่า เราปล่อยไปหมดแล้วค่ะ จริงๆ อ่า มากที่สุดของฟาร์มเรานะคะ ก็จะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัว แต่ว่าจำหน่ายออกไปบ้าง เพราะว่า เอ่อ จะเลือกจำหน่ายแต่ตัวผู้ไปค่ะ เพราะว่าถ้าเอาตัวผู้ไว้ด้วยกันเนี่ย ตัวผู้ก็อาจจะมาผสมพันธุ์กัน อ่า ผสมกับแม่มั่ง ผสมกับพี่น้องกันบ้าง มันก็จะเป็นสายเลือดชิดไป ก็เลยไม่ได้เอาตัวผู้ไว้ ซึ่งตัวผู้ที่ ที่จำหน่ายออกไปนั้นนะ สวยมากเลย เสียดายเหมือนกันค่ะ เอ่อ เป็น คือแม่เนี่ย เป็นแม่ เอ่อ เลือดสูงนะคะ ได้มาจากสารคาม อ่า สต็อกโฮล์มค่ะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ สารคามสต็อกโฮล์ม ทีนี้พ่อพันธุ์เนี่ย พ่อพันธุ์เป็นเลือดล้อ เลือดร้อยนะคะ สวยมากเลย เอ่อ พอ พอได้ พอตัวผู้เริ่มเป็นหนุ่มเนี่ย เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ อ่า ติด ติดอะไรนะ จำคำนั้นไม่ได้นะ ที่ ที่เริ่มจะต้องผสมพันธุ์น่ะ ปรากฏว่าเขาก็ไล่ทับพี่น้อง ทับแม่ทับพี่น้องมั่ง แล้ว แล้ว แล้วก็เลยต้องขายไป จำหน่ายไป ซึ่งก็เสียดายนะ ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยตัวผู้น่ะ ขายไป สี่ห้า ตัวนะคะ เขาก็ แต่เขาก็ไม่ได้ซื้อไป ไป ไปฆ่านะคะ เขาก็ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์ค่ะ เพราะว่าฟาร์มเรานั้นนะ พ่อพันธุ์สวยมากเลย ตัวเมียก็สวย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ก็เลือดสูงนะคะ แอบหูสีส้มนั่นก็เลือดสูง ไอ้สีชมพูนี่ก็เลือดสูงนะคะ เนี่ย เป็น เป็น เป็นแพะที่สวยนะคะ ฟาร์มเราใครมาดูก็สวย คือ คือตั้งใจเลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะคะ ไม่ได้ว่า เอ่อ เลี้ยงจริงจังขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าแฟน แฟนเกษียณค่ะ รับราชการแล้วก็เกษียณ พอเกษียณแล้วก็หากิจกรรมทำยามว่างค่ะ นู่น แม่ลูกนอนอยู่ตรงนู้น ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ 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 คือแฟนก็ อ่า ทำรับราชการนะคะ แล้วก็มีความรู้ทางด้านสัตวบาล นะคะ เขาก็เลย อ่า ชอบ ชอบการเลี้ยงสัตว์ ทำ ชอบการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็ อ่า ลูกก็ชอบด้วย ก็เลยเป็นงาน งานอดิเรกค่ะ ให้มีอะไรทำแก้เหงาหลังเกษียณ ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะไม่มีอะไรทำก็จะเหงา นะคะ ก็เลย อ่า เป็นฟาร์มเล็กๆนะคะ เลี้ยงแก้เหงาไป พอตอนแรกเริ่มต้นก็เลี้ยงแค่สี่ห้าตัวนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมามันไม่สี่ห้าตัวค่ะ เพราะว่าออกลูก ท้อง ท้องแรกเนี่ย แพะจะก็จะเป็นลูกตัวเดียว พอท้องสองนะคะ ท้องสองท้องสามก็จะออกเป็นลูกแฝดค่ะ พอเป็นลูกแฝดเนี่ย ท้องหลายๆตัวมันก็เริ่มเยอะนะคะ พอเริ่มเยอะนี่ก็จะเหนื่อยแล้วค่ะ เลี้ยงไม่ไหว และไอ้แพะเนี่ยนะ แพะของบ้านเรามันก็จะกินแต่กฐิน อย่างอื่นก็ไม่ค่อยชอบกิน นะคะ แพะที่บ้านเรานี่ชอบกินกฐินค่ะ นี่เนี่ยสวยไหม เนี่ยเห็นไหม หุ่นสวยเลย โครงสร้างสวยดีเลย เห็นไหมเนี่ย นี่ ตัวนี้ก็สวย เห็นไหม สวยทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่แพะ แพะที่ อ่า พ่อพันธุ์พ่อ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ดีนะคะ จริงๆแพะเนี่ยนะคะ ถ้า อ่า เราเลี้ยงแล้วฝึกให้เขากินอะไร เขาก็กินอันนั้นนะคะ แต่แฟนเนี่ยชอบให้กินกฐิน พอแพะมันกินกฐินก็ตามใจ พอตามใจจนเคย มันก็ไม่อยากจะกินอะไร พอเขาไม่อยากกินอะไร เขาอยากกินแต่กฐิน พอถึง พอเราจะให้อาหารวันละ สองครั้งนะคะ คือตอนเก้าโมงเช้า หนึ่งครั้ง แล้วก็ อ่า บ่ายสามโมงครึ่งอีกหนึ่งครั้ง พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยนะ เขาจะร้องกันแหละ มันจะมีไอ้ตัวร้องนำนะ ไอ้หู หูสีส้มไปไหนละ ไอ้ตัวนั้นนะ พอ พอร้องนำ เดี๋ยวจะให้ดูไอ้ตัวสีส้ม ไอ้ตัวเนี้ย มันจะร้องนำ พอเขาร้องนำปุ๊บ ไอ้ตัวอื่น ไอ้ ไอ้ ไอ้ตัวเล็กๆที่เพิ่งเกิดใหม่ มันก็ร้องตามกัน พอถึงถ้าเลยเก้าโมงไปบางที บางทีตัดกฐินกลับมาสิบโมงเนี่ยนะ มันจะร้องโหยหวนน่าสงสารมาก พอเดพอรถเข้ารั้วบ้านมาแค่นั้นนะ โอ้โห กรูกันเข้าไป นะคะ แบบรอดตายแล้ว <laughs> พอบ่ายสามโมงครึ่งก็ร้องอีกทีแหละนะคะ ก็ อ่าเป็น เป็นกิจกรรมประจำวันค่ะ นะคะ ใครชอบก็ทำใครไม่ชอบก็ไม่ต้องทำ นะคะ กิจกรรมหลังเกษียณค่ะ นี่ นะคะ ก็วันนี้ก็พามาดู แพะเพียงเท่านี้นะคะค่ะ สวัสดีค่ะ สวยเนาะ เห็นไหม
เนอะ โอ้เหยียบกีบมันไอ้นั่นเนาะ เออ น้องอ้อ เหยียบ ไม่กินอย่ากินมันนี่ โอ้โอ้มะละกอมะละกอกินได้หมดเลย เห็นของใหม่ก็กิน <laughs> แย่งกันใหญ่เลย กินแต่กระถินหลายก็เบื่อแบบนี้ มาหาเหยียบเจ้าของกินเนาะโอ้เก่งเนาะ รู้จักวิธี
โอ้ตัวใหญ่ๆ
อืมเออน่ะถ่ายนั้นลงด้วยแบบนี้คิดดู
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
แกะพวกกันตรงนี้แกะลง
อื ม โอ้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 
โอ้ รถเขาพังหมด
ดูสิ
รถพังหมดเลยคุณสู ตัวออกไม่ได้ก็ไม่ได้กินตัวออกไม่ได้ออกมากินก่อนเขาอีก
เอ้ยกินดีๆเนี่ย
โอ้
กินกินดีๆข้างในเนี่ย
ย รอไม่ไหว
สดสวยๆเนี่ยนะ
รถจอดปุ๊บมามาลุยเลย ดูซิดูซิ อืมโอ้โอ้วิ่งตามไปเลย อยู่มากนี่เอาไป
กินบนรถเลย
เออ เออเอา นี่ปีใหม่หรือเปล่านี่ เอา กินเข้าไป
อ๋อตัวเล็กกับตัวเล็กเอา